ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาสวนนะครับวันนี้ก็มาถ่ายไก่หนุ่มให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับ ก็จะเป็นไก่รุ่นๆนะครับไก่ชุดนี้นะครับ ก็กำลังสวยนะครับ ชุดนี้ก็เป็นพ่อกด70,000นะครับ สายโกเซมนะครับพัฒนานะครับ โกเซมเข้ากับแม่เสลียงนะครับเป็นพ่อไก่ตัวนี้ออกมานะครับ ชุดนี้ก็กด70,000เข้ากับแม่ชายน้อยนะครับตัวนี้ ชุดโน้นก็เป็นแม่เสือใหญ่นะครับ กด70,000แม่เยียทองคำนะครับ ไก่ก็จะเป็น ชุดเป็นชุดนะครับ ก็กำลังสวยนะครับกำลัง กินอาหารเก่งนะครับ คอกนี้ก็จะมีตัวผู้อยู่4ตัวนะครับ นู่นอีกตัวหนึ่งนะครับ กำลังเดินมา ออกหัวจุกนะครับ แต่ดูแล้วก็จะโครงสร้างโตนะครับ ตัวใหญ่นะครับปล่อยคุมฝูงก็เป็นลูกพันแสงนะครับพันแสงแม่เทาบิ๊กกัปนะครับ ไก่คุมฝูงนี่ก็อายุก็ชนขวบพอดีนะครับ เป็นไก่ชนขวบนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ3กิโลนะครับตอนนี้นะครับ เตะเช็คไป2ครั้งนะครับเป็นไก่เหลี่ยมดีแข้งดีนะครับ เป็นไก่ขยับเตะกดหน้างอนนะครับ ก็ เลยปล่อยคุมฝูงเลยนะครับ ตัวนี้ออกเยียแดงหัวจุกตัวนี้ สองตัวนี้ออกสีกด สีประดูนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับไปดู น้องเจ้า แดงพายุนะครับ นู่นไปแล้วไปแล้ว น้องแดงพายุแล้วก็ลูกแดงพายุนะครับ นู่นครับน้อง เป็นคอกน้องแดงพายุนะครับ ตัวนี้นะครับตัวออกสีดูนี่เป็นลูกเจ้าแดงพายุเลยนะครับ แต่ว่าไก่เลี้ยง โตด้วยกันนะครับ นี่ตัวเมียนะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับเดินดูชมนะครับไก่ หนุ่มในล็อกชำนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนานแล้วนะครับกุ๊ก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  เดือยหักแม่เท้าวิกกับนะครับ ไก่หนุ่มตัวนี้ก็มีเพื่อนสมาชิกจองไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นส่งช่วงหลังปีใหม่นะครับ นี่หางกำลังออกนะครับกำลังสวยนะครับ คอกพี่ก็ เตะเช็คนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ตัวนี้เป็นคอกน้องพ่อแม่เดียวกันนะครับ แต่คอกนี้มีตัวผู้ตัวเดียวนะครับ คอกที่สองนะครับ มันไม่ออกมา ตัวนี้พ่อเป็นกด70,000นะครับ แม่ของเขาเป็นแม่ชายน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ สมบูรณ์นะครับตัวนี้ ขนปีกขนหางสมบูรณ์ก็เลยจับชำไว้ก่อนนะครับ อีกประมาณสักเดือนก็น่าจะติเช็คได้นะครับตัวนี้นะครับ รอยชนก็อยู่ประมาณ ตอนนี้น่าจะ2.5 กิโลได้นะครับไม่เล็กนะครับ คอกนี้ไก่เด็กนะครับ ไก่เด็กนะครับตัวเมียเป็นคู่เกิดคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์แล้วก็น้องตุ้มนะครับ ก็ได้ทำไว้นะครับ ตัวนี้เป็นไก่หนุ่มอีกคอกนึงนะครับที่เตะเช็คคู่เกิดแววดีนะครับ ตัวนี้เป็นเดือยหัก แม่เป็นคู่เกิดเจไอวายนะครับ คู่เกิดก็เตะเช็คไปนะครับถือว่าดีมากเลยนะครับ แข้งดีนะครับตัวนี้ หน้างอนได้หน้าค้างได้มีแข้งหน้านะครับ ตัวนี้ก็อีกประมาณสัก1 เดือนก็น่าจะ จับเช็ดน้ำได้แล้วครับ ตัวนี้คอกว่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะครับตัวนี้เป็น ลูกชายณเดชน์นะครับณเดชน์เป็นน้องพันแสงนะครับ ตัวนี้น้องชายก็แบ่งมาให้พัฒนาร่วมกันนะครับ ไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ไก่หนุ่มตัวนี้นะครับเดือยหักแม่เป็นเจ้เทพลีลานะครับ สีสวยมากเลยนะครับ ไก่ชุดนี้มีตัวผู้4ตัวก็แบ่งเพื่อนสมาชิกไปตัวหนึ่งนะครับยังเหลือ3ตัวนะครับ เดี๋ยวรอหางอีกนิดนึงนะครับ สีดีสวยนะครับพวกนี้ คอกนี้ก็คอกว่างนะครับ ตัวนี้ไก่หนุ่มตัวนี้นะครับกด 70,000นะครับ แม่เป็นแม่เพชรดำนะครับ นี่ก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียวนะครับก็ อีกสักเดือนก็เช็ดน้ำได้แล้วครับ สีสวยนะครับ รอยชน2 กิโล 6ได้สบายนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ไก่หนุ่มที่จับมาชำนะครับ ตัวนี้เป็นเดือยหักนะครับเดือยหักแม่เท้าบิ๊กกัปนะครับตัวนี้คู่เกิดเก่งนะครับ เพื่อนสมาชิกก็ได้ ส่งข่าวนะครับ หน้างอนหน้าคางนะครับดึงคางได้ก็มีหักมีชักนะครับตัวนี้นะครับ คู่เกิดตัวนี้ครับแต่ตัวนี้ยังไม่เห็นนะครับตัวนี้ เอาตัวเมียใส่ก็เลยตัวเมียก็กินขนนะครับเดี๋ยวรอให้ขนเต็มค่อยเตะดูนะครับ รออายุด้วยนะครับ ไก่หนุ่มตัวนี้ก็เดือยหักนะครับแม่แจ้เทพลีลาครับ ตัวนี้สวยนะครับจับสวยนะครับไก่เป็นไก่2ท่อนนะครับช่วงดีจับสวยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ นี่ ลูกเดือยหักตอนนี้กำลังกิ่งนะครับ เตะเช็คนี่แววดีแววร้ายเลยนะครับ ไก่ที่สวนก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ข้างนอกอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูข้างนอกนะครับ ข้างนอกก็จะเป็น พ่อกด70,000นะครับแม่เป็นคู่เกิดแจ้ไอวายนะครับ ไก่ชุดนี้นะครับก็ได้ เลี้ยงนะครับ ได้เพาะขึ้นมาเป็นรุ่นเป็นชุดนะครับ นี่ครับก็เป็นตัวนี้ ไก่ชุดนี้ก็จะออกสี กดนะครับสีกดมีหัวจุกด้วยเพราะว่าติดแม่เสลียงนะครับ นี่ครับ คอกนี้มีไก่ตัวผู้5ตัวนะมีแต่ตัวสวยๆนะครับรอย โครงสร้างดีมากนะครับรอยชนนี่26 27ได้นะครับ ช่วงดีขายาวคอยาวนะครับ ไม่เตี้ยนะครับไก่คอกนี้นะครับ ชุดนี้ก็พ่อสาชัยภูมินะครับ แม่เป็นคู่เกิด M16 นะครับ มีตัวผู้4ตัวนะครับคอกนี้ออกสีสา ตัวนี้เป็นไก่หนุ่มนะครับไก่หนุ่มคู่เกิดเก่งนะครับ ตัวนี้เตะเช็คคู่เกิดไป 2-3 ตัวนะครับก็ถือว่าแววดีมากเลยนะครับ พวกนี้เป็นไก่เหลี่ยมนะครับพ่อจักรินนะครับ พ่อเป็นจักรินแม่เป็นชายน้อยนะครับ เป็นไก่วิ่งขยับเตะนะครับพวกนี้นะครับแข้งไวนะครับ ตัวนี้ยังไม่เช็คนะครับ สีสวยมากเลยออกสีทองนะครับ กด70,000แม่คู่เกิดแจ้ไอวาย นี่ครับ มีแต่ตัวสวยๆ หงอนตั้งหงอนชี้เลยนะครับ พ่อของเขาก็เป็นไก่เหลี่ยมดีแข้งดีนะครับ ยกเดียวเตะเป็นต่อ11เลยนะครับ นี่อีกตัวกำลังมากุ๊ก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 นะครับ ไก่รุ่นนะครับ แล้วก็จะมีไก่เด็กอีกชุดหนึ่งนะครับแม่เป็นคู่เกิด ตัวนี้นะครับตัวเหลืองนะครับ แม่เป็นคู่เกิดแดงพายุนะครับ พ่อก็เป็นสายโกเซมพัฒนานะครับ คอกนี้มีตัวผู้2ตัวนะครับ อีกตัวน่าจะอยู่ข้างหลังนะครับ นะครับ แม่เป็นคู่เกิดแดงพายุนะครับเป็นไก่คอกแรกนะครับ พ่อเป็นโกเซมนะครับ ตัวผู้สองตัวเมีย ตัวเมียสามนะครับคอกนี้นะครับ มีตัว นี้นะครับตัวนี้ตำหนินะครับ ไก่โตจิกนะครับ เป็นนายแบบนะครับ นี่ คอกนี้ก็ถ้า ไม่ผิดพลาดอะไรก็น่าจะดีนะครับ ไก่ชุดนี้นะครับคอกพี่ที่เข้ากับคิงดำฝากผสมอาจารย์ขุนเทพลีลาก็ ดีนะครับ แล้วก็อีกคอกหนึ่งที่ผมเตะเช็คก็เข้ากับเดือยหัก ก็แววยิ่งดีนะครับแววดีมากเลยนะครับ หน้างอนหน้าคางแข้งดีนะครับมีแข้งหน้าด้วย โอเคครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ซุ้มฟาร์มส.ศิริพรชัยนะครับผม ถ้าได้เข้ามาสวนก็จะถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม